กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีปะลุง
<laughs> กลับมาจากในเมืองพี่น้องจ้า เกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่งไปกับน้องกระทินพี่น้องจ้าขึ้นจากดำหน้าให้หนึ่ง พาลูกล้มพี่น้อง ก็ว่าขี่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยว่าทางมันดีเนาะขี่ไปเพราะว่าตกจากคลอง บ่แม่น อันหนทางมันเป็นคูนะพี่น้องอะไรมันเงี่ยงนะนี่ ตีนหล่นแล้วไปเหยียบซะเนี่ยเลยพลาดหึมลงล้มเอะลงเลยมีแต่ขี้ตมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางน่ะแห้งอยู่แต่น้องน้อยๆนะมันมีขี้ตมซะหมองล้มนะ แล้วว่าเจ็บเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเจ็บแขนเจ็บอัน
หักทางบ่ได้เจ็บเด้อ
แหย่กับมาหัวใจแล้วเจ็บเกืองเจ็บสวง พอที่แท็กกำลังเมื่อเอาอันนั้นมาย่างพี่น้องเอ้ย
เอาไปไหนก็ไปเป่า
เอาไปหนาดก็ไปเป่าสิย่างพี่น้องเอ้ย ก็เฮาก็ไปซักยาเลยแหละพี่น้องเบิด100,000เบิดเงิน200กว่าบาทพี่น้องเอ้ยกระทินน่ะก็หมอให้ยามากินว่าบ่ได้มีบาดแผลอิหยัง เด้ได้ยาสองอย่างเบิด100,000พี่น้องกับเฮาน่ะฉีดยาเข็มหนึ่งพี่น้องหมอฉีดให้
แม่ทรายอันนี้
นี่ยากิน
มันคือ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด ก็สิรอย่างนะพี่น้องเนาะ ก็ขึ้นไปมื้อนี้นะขึ้นไปเอาเงินมาให้พ่อใหญ่พายพี่น้องเอื้อใหญ่ใจดีเป็นผากมา
แม่ล้มเจ้าได้บ่ได้ล้มอีก
1,000 บาทมาให้ซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็ อีก 1,000 บาทให้ซื้อเสื้อผ้า แล้ว ให้เฮานะ200พี่น้อง200นะค่าน้ำมันรถกับค่าพอดีไปให้ค่าฉีดยาพี่น้องเอ้ยโอ้ย200 บาทนั่นก็ได้ แล้วเหลือ800ซื้อเสื้อผ้า เสื้อผ้าเบิด600พี่น้องเสื้อกับส่งเบิด600แล้วก็ เอื้อยเพิ่นว่าให้ซื้อสบู่ซื้อแผบซื้อยาสระหัวไปให้เนาะเดี๋ยวเฮาจั่งสิจัดการอีกทีหนึ่งเด้อเอื้อยเด้อ เจ็บหนักพี่น้องลอยปวดแต่พี่ลงฮอด ก้นพี่น้องเอ้ย อันขี้ต้มนะพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งซะตอนขี้ต้มเต็มเบิดนะลอยเนาะ แดงจึงขึงลงแต่ผีสอดอันตีนพี่น้องขออภัยหลาย ก็มาเอาน้ำให้หน้าที่เขาดำน้ำขุ่นๆนะพี่น้องลูบใส่ท้องมือตัวเองนะลูบ <laughs> จะเป็นซวยค่ะยังว่าไปแต่ละเทื่อบ่เคยล้มนะ จะเป็นซวยอีหยังยังวะ คืนนี้จะกะจักฟันอีสัง ฟันดีหรือบ่ดีก็บ่ฮู้ดอก
คนพันละ
เดี๋ยวจังถ่าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องส่งเสือตาก็อยู่เบาะรถพอกันยังเมื่อ เอา โอ้ยสิตายเฮ็ดบุญแท้ๆยังได้ความเจ็บพี่น้องเอ้ย คือว่าอะไรความเจ็บความปวดบ่ได้เข้าไผออกไผเด้อพี่น้องสิขี่ไวขี่ช้าก็ตายอยู่ซั่นฮอดยามเป็นยามเจ็บเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดีเอื้อยเพิ่นช่วยทางฝั่งไทยเด้อที่เมตตาตาเนาะ
เออไม่เจ็บหลัง
แล้วก็ เงิน500บาทเพิ่นให้เฮาวานนี่เฮาก็ไปซื้อตลาด บ้านผู้บ่าวเก่าเบิดแต่ว่านในผู้พี่น้องเอ้ยก็200บาทมื้อนี้ก็ไปฉีดยาเกลี้ยง โอ้ย
เอามาดังเลย
เอาไปเป่ามัน ไปสิหิวได้เจ้าก็ขึ้นไปหิวมาติ
เอาไปจียังใส่พื้น
เตา ใช้ถ่านขึ้นไปเอาโลด
เพื่อสิมีอันนี้ก็ได้บ่ได้มีเด้อ
จะไปเอาอยู่ไสเฮือน
ไปนะ
กับอีสาง
เฮือนเจเฮียควัน
สวัสดีป้าลุง
สำบายดีพี่น้อง
ขึ้นไปเอาเตามา
ขี่บ่มีตาบ่
ถ่านเอาน้ำมาเลย
บ่มีตาบ่จะไปล้ม
<laughs> ดังมาเลยนี่หิวลงมา เมื่อยเลย เมื่อยลอยๆยาแห้งนี่ไปถ่ายเบ้าออกเหม็นเหม็นแต่กลิ่นยา
ได้เลือดเนาะ
หิวข้าวก็พอหิวบัดนี้ห้วยๆผมสิไปกวาดเฮือนเซยอยู่ โอ้หายกูอีก ไหน ห้วย ห้วย <laughs>
ไม่
เห็นหัวเห็นหางอยู่บ่ล่ะ
เออเขาจะไปบอก
เดี๋ยวให้พ่อมันดังไพ่ให้ กินข้าวเฮาจังสินอนย่างเนาะพี่น้องเนาะ ปวดเมื่อยลอยพี่น้องเอ้ย เฮาขับรถมาจนบ่อยากฮอดผู้ใด พูนอันนั้นพูนนี่ล่ะ งับตัวน่ะคันบ่เห็นหัวน่ะงับทั้งขา
เห็นแล้ว
ถ้าเราอันนี้เฮาสิหัก ทำนี้ได้พี่นำ
เห็นเบิดเลย
ไปฮอดแล้วล้มแล้วก็เฮาก็แล่นไปโรงหมอเลยได้พี่น้องเอ้ย ย่านตาย อู้ขึ้นไปเอาบักนาวไปละเออมีอยู่นี่เด้
แต่นึกว่าเขาบ่เอามักนาวไอ้บ่
ฮ้อนๆเนาะประมาณให้ย่างตายแล้ว
กับผู้ย่าง
หมอว่าอยากย่างก็ย่างหมอว่าก็ย่างแหล้วพื้นบ้านเฮาเฮ้ยเนาะ
อยาก
แนวดีที่สุด
คอยบ่เห็นย่างเลย
ผัดตายมาผัดเอาได้เมียใหม่ได้อค่ะ ได้เมียใหม่ผัด บ่ได้เอามาเฮือนได้
ผมมาเฮือนอย่าไปใช้
เอาบ่วงมาเลยไหม ห่วย เอาไปใส่ก็เอาไปแล้วคะแนนอย่าเอามาเฮือน
เอามือเงินเจ้า
เอามาเฮือนกูหาคอตาย แม่ของเท่น เพิ่นพะมือยังได้โทรลงมาเจ้มึงอยู่ไสคือมีดสมอยมึงดำหน้าติ บ่ได้ดำแล้วนอนย่างอยู่ในเตียงนี่แหละในเตียงหน้านี่เอ้ามึงผัดเป็นหยังอีเหี้ยว่าซั่น <laughs> ห่วยกูพารถล้มเว้ยว่าเว้ยจะแม่นสาดว่าซั่น จักเธออยู่กับไผแล้ว น้องเห็นมีดสมอยเด้อฮะบ่ไปไกลเธอโทรๆนำ มึงอยู่ไสว่าซั่น
แล้วมันจะลอยไปคนเดียวละ
ลอยไปผู้เดียวแล้วจะไหนตีแขวหมากว่าอะไร
ซีน โอ้โหซีน โอ้โหซีน
เจ้าเพอมาถึงนี้ ฮะ
โอ้ยก็ซื้อมาแต่ปากซองพุ่นแล้ว เก็บเกลืองได้บาทนี่
กูคิดอยู่กูอยากสิโทร บ่
ติดแล้ว
อีลอยตบตุบหรือบ่ อีลอยโดดตึง
เหี่ยวแล้วพื้นมันน่ะ
เสียนะ
ทีไรยังมากินใช่ไหม
บ่
เบิ้งป้าก่อนป้าก่อน ป้าลง
ใครเลยบ่พาลูกแทนฮักฮัก
ปวดเบิด
บ่
มืออื่นสับสิเจ็บพี่น้องเอ้ย
เจ็บยังอย่าง
ตอนนี้เฮายังขับรถมาบ่อยากหอด ทางอดซา
คิดแล้ว
ติดอีหยังเนี่ยฮีนฮีนดังไผก็บ่ติด ใส่ละลายในกระบอกแนวดังน่ะ ไปก็ได้แต่เพ้อกับมักลำไยแหละพี่น้องเอ้ย
เอาได้มันไว้
อาการเอื้อใหญ่ใจดีเพิ่นก็ ฝากเงินมา2เทื่อเนาะเทื่อหนึ่งน่ะ1,000เลยให้ พอจะพายไปซื้อกิน1,000น่ะไปซื้อเสื้อผ้าเนาะคือเฮาว่าเอาแหละ ก็เหลืออยู่200เฮาก็ซื้อแผบสบู่ไปขายมาด้วยเสื้อผ้าในบ่อรถน่ะ ขายมามันก็สิให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจะเอาไปให้เพิ่นพี่น้องเฮาขอย่างซะก่อน
แม่เอาผักกาดมาให้
กินยังแล้ว
อ้าวบ่แม่มักผิด
ไว้หั่นแหละ นี่เด้ สองสูตรพี่น้องเอ้ยเบิด600 บาท ส่งผู้เฒ่าส่งผู้ชายเนาะ คือสิเอาสีแดงใส่ผู้เฒ่าบ่ใช่ป่ะ ถ้าสิ ไปเอาห่านใหม่ก็ยันเขาเจ้าบ่รุดให้พี่น้องเอ้ยเด้เป็นส่ง มีธงแล้วก็มีหุงหูดเนาะส่งผู้เฒ่าพี่น้องใส่สบายสบาย
อีร้อยอันยังสากแวดเอาขึ้นสากทึงนะ
เสื้อเด้ก็ตัวละ200พี่น้องเอ้ย
จะไปทางน่ะ
นี่เด้เสื้อยืด
เมื่อคืนเอาอัน สาดมาห้อง
อันนี้ก็200พี่น้อง <coughs> ก็สิใส่ได้อยู่บ่วะ4โตเนาะพี่น้องเนาะ
ได้
เอาถ่ายห้อง
เดี๋ยวจังเอาไปให้เราพร้อมกับอันสบู่แป้งนุ่มแคบ หอยไว้เช้านะ ติดแล้วก็เอาใบอันนั้นใหญ่เข้ามาใหญ่เข้ามาส่งก้นพุ่น
แย่เข้ามาเลยมันบ่ทันได้ฮ้อนมันผูออกไปทางผู
ได้มันแดงนะเอาใส่รถใบ
คอยว่ายกอันนี้ขึ้นก่อน มันต่ำโพด
อยู่ขึ้นบล็อกนะ
เบิ่งอยู่หันแล้ว
โอ้เจ้าบอกขอจักโล
กินดาด
นี่ก็เจ็บอยู่เอาก่อนนั่นนะเอาไปทางพุ่นอู้บแดงไผ่
ยามัน
ตัวนั้นเอาไปใส่เท่านั้นนะ พี่เอามาใส่ทางพี่ คือต่ำทางนี้นะ ผูกทางผูต่ำ
ทางนี้มีในห้อง
คือต่ำได้สะ
มันเอาอันนี้เขาได้นะ
ได้แล้วว่าขึ้นได้นี่ อยู่ไฟรอบ3
แต่
อีพีออก ใบหนาเครื่องมาน้อยแท้
โอ้ยเฮ้ยมันบ่ได้มีไปนานนะเลาะหาทั่วเบิด
วางอย่างบางคำแต่กับเบิดเป็นเท่าไรไปเอาของเขาเจ้า
มันตายแล้วนั่นนี่นะ
พี่เฮ้ยเอายับมาวางพี่เฮ้ยเพราะว่าลมมันถังมาพี่เอายับมาวางตีนคนนี้
อย่าเอาน้ำมาวางไว้เลย
บ่เป็นสิใช้ลายอันนี้
นี่เอายับมาวางในเชิง เดี๋ยวเลยลมมันกลุ่มมาทางพี่ พูดมาอีก เจ้าตัดปิ่นไปทางใดดินั่นผูกปิ่นออกผูก
ปิ่นไปพูดแล้ว
เรื่องไพ่ได้สิขึ้นมาโคบหอย ผูกลายกระโดด
มาครบแล้ว
เป็นเวรเป็นกรรม
คูมันลงมาใส่เอ๊ะ
เอามากินก่อน
คือลูกกินรถกินก่อนรถผู้เจ็บมากินรถ ปล่อยบ่ได้เจ็บได้ด่างรถ แซมอ๋อไอ้พัว
อ้ายก็ไปเซ็งแต่เช้าๆพ่อพี่น้องเลยไปสอบ ให้เงินไปจะสิขาดเบิดเท่าใด
มื้อแรกนี่กูดำหน้าผู้เดียวแม่นบ่ ไปไว้
เอามากิน
กับลูกสาว
บอก
โอ้หายคู่ด้วยนะใช่บ่คู่
โอ้ย
น้องให้อื่น
เดี๋ยวสิว่าลำไยนี่เอาไว้เด้อ
กล้องนะ กล้องนะ
ขึ้นมาอีหลาก็ได้
โอ้ยพี่น้อง
อ้าวเฮ็ดหยังนี่
เห็นยังแต่กะปีก่อน
เจ้านะ นมมันยังนี่เบิ่งซิม
มะพร้าวปั่น <laughs> อูดพี่น้องอูดลูกพระตะกี้นี่ กินยังบ่อิ่มนะพี่น้องเอ้ย กินแล้วจังสินอนใส่
อูดหนู ใบเป้ากับใบหนานนี่แนวมันบ่เฮ้ย ยาพื้นบ้านนะบ่
ข่อยนะยังคาอยู่ในรถ คาอยู่ในเขารถอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อีร้อยน่ะลุกพูดผีก่อนข่อย แม่ลุกมาถามอีร้อย แหมเด้
ห่วยเฮา ห่วยห้องเฮา ห้องเฮา ห้องเฮาว่ะ
ถามลูกว่าอีร้อยเจ็บติเหอะ
ว่าห้องเฮาบ่ได้เจ็บเนาะ
อายุลูกบ่เจ็บ
ก็ไหนเฮาว่าอีหลีเฮาก็ว่าบ่เจ็บ ห้องมันบ่เจ็บ
เด็กน้อยผีสอยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
อีหลีได้คืออีหยังมาห้องอินก้นเฮานุ่มๆ นะ
ว่าจะโทรไปอยู่ว่าคือไปเฮิงแท้ จะว่าพารถลูกล้มบ่
อีพ่อเว้านั่นแหละ
เฮิงแต่ตัวเขาเดียว
ลูกบ่ไปนำ อยากถามอยู่ เงินบ่ปิดแนว
อุ้ย ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุง
มากินค่ะ มากิน มันจืด
พาไปกินเด้อ
ล้างมือ
ไม่อยากเลย ใช้แจ่วนี่พอ
ผัดบ่ได้ย่างบ่เพิ่นว่า
เออ แล้วจังหน่อยก็ไปเหยียบอันนี้นะ
มาย่างคือกันเด้อ
ย่างอยู่นี่นะ
ขึ้นมาเทิงพุ้น
นอนใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย คือฮ้อนแท้
อ้าว บ่นอนใส่นะ ให้มันให้บ่
ใส่หมากพริก
อุ้ย
นอนลงแล้วล่ะ
นอนบ่ได้
คือใครเอาหมอนในต้องหรือเปล่า มันก็ห่มคออยู่นะ เอาหมอนนั่นพอมึงเด้อ
บ่มีแบตบ่ มาแล้วต้องได้สากบ่
สากซะก่อน
ตอนนั้นเฮาก็ได้
เจ็บหม่องซักยานี่ก็พอแฮง
มันจะบ่ตีกันเลย
อย่างฮ้อนแล้วไปสิตายซะเนาะ โอ้ย มันสิฆ่ากูตัวนี่ โพด ถ่านตัวเต็มเตา
เดี๋ยวหาว่ามันเต็ม โอ้ย บ่แล้วมันก็เอาออกอะฮะ
ขีบถ่านออก เอาถ่านอุ่นๆ แล้วก็
มึงมาเด้
หมากพริกอยู่ไสล่ะ
ขอไว้เอา เบิ่งมาเด้
เจ๊ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน ปิดกล้องแม่นละ ขอบคุณทุกๆกำลังใจหลายๆเด้อ
สิฆ่ากันนะ